สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ลงมาอยู่ข้างล่างนะ ที่ท่าเรือสยามไอคอนแล้วนะครับ ที่เห็นลงมาเต็มโป๊ะเรือเป็น น่าจะเป็นคณะกรุ๊ปทัวร์นะครับที่เป็นส่วนใหญ่จองเรือดินเนอร์นะ สำหรับลูกทัวร์ชม วิวทางทะเลเมืองกรุงเทพก็คงจะเหมือนตอนที่ผมเคยไปกวางโจวเขาก็ จองกรุ๊ปทัวร์อย่างเงี้ยแหละครับล่องเรือกินอาหาร ให้ชมเมืองกวางโจวไป ทางสายน้ำนะ น้ำตรงเมืองกวางโจวน่าจะเป็นแม่น้ำหวงโหด้วยมั้ง ไม่แน่ใจลืมแล้วนานแล้วให้ดูบรรยากาศ นะคนมาลงเรือนะครับ เขาจะมากขนาดนี้ ให้ดูบรรยากาศที่ไอคอนสยามด้วยนะครับ คนเขามากขนาดนี้เลย ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ เมื่อสักครู่ผมเพิ่งลงมาจากด้านบนมาก็คือตรงที่มี คำว่าไอคอนสยามรอดูผู้ฝ่ายรปภ.เขาบอกว่าเขายกเลิกเที่ยว รอบ 18:25 จะมาเป็น2 ทุ่มกับ3 ทุ่มนะตอนนี้เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงผมได้รอแล้วผมจะรอ แล้วผมจะให้ดูเรือที่เขาลงล่องเรือไปทานอาหารนะ ไม่รู้ว่าเขาไปกี่ชั่วโมงผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดู นะบรรยากาศ แต่ก็คงจะไม่ได้ลงไปนะ ถ้าไปโปเรือนี้ก็คือ ต้องมีบัตรลงเรือเท่านั้นนะมั้งเขามีดูนะครับ เนี่ย รอลงเรือทานอาหารนะครับเนี่ย เขาก็จะมีบัตร มันซ่อนนะครับคนหลายดูบรรยากาศ ที่ไอคอน อย่างหลาย ลำนี้ออกจากท่าแล้ว เดี๋ยวจะมีลำใหม่เทียบเข้ามานะ ลำที่จะเทียบเข้ามาน่าจะเป็นลำนี้กำลังลอย ดูก็จะด้านข้างเข้ามา เจ้าพระยาปรินเซส2อ๋อนอนนะลำที่จะเข้า ให้ดูบรรยากาศ
ก็อยากให้ทุกท่านได้รับฟังไปนะคะ So for okra, for this purpose, she already mentioned to us that it has a lot of nutritional benefits, whether it be the calcium or the
ให้ดูบรรยากาศคนมาลงเรือ
In a minute, we will have go round. Don't miss your chance to try it out because this is really something that even I, as a Thai, I have never seen
เขาจะ bye bye อะไรนี้ก็คือลำที่จะมาเทียบรับคนนะ พนักงานเนี่ย มาโบกมือต้อนรับ เต็มท่าเรือนะครับ
นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ทางด้านหน้านะคะจะมี Hall of Fame ที่ทุกท่านสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้ง 12 ฮีโร่ของเราทางด้านหน้าพร้อมสารคดีที่
ดูนะครับ เรือลำนี้จะเอาไปได้เยอะขนาดไหน ตอนนี้ยังเต็มโป๊ะเรือนะครับ
Hidden Gem ค่ะตอนนี้อยู่ใน Netflix แล้วนะคะสำหรับชาวไทยสามารถที่จะ
พนักงานทั้งหมดก็ยืนรออยู่ เรือลำนี้ไม่น่าไม่มีดาดฟ้าข้างบนนะ
อื่นด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือว่าในภูมิภาคเอเชียและยุโรปด้วยค่ะและทางด้านหน้านะคะทางเข้าก็จะมี photo point ค่ะที่ทุกท่านสามารถที่จะถ่ายภาพได้โดยจะเป็นภาพเพชรนะคะตามแรงบันดาลใจของ Hidden Gem นั่นเองค่ะ So once again today we have the Hall of Fame that you guys can learn more about the 12 heroes of Hidden Gems with different photo points that you can see the diamond jewelry, cool photos, and we also have the souvenir booth that you can shop for the hidden gem shirt, pants, and also the bag. และในวันนี้ค่ะเราก็ยังมีสินค้าที่ทุกท่านสามารถที่จะสะสมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงหรือ
เพลงจบแล้ว อ๋อ มีแซกโซโฟนมาเป่าต้อนรับมา
เอาละค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ
ดูเขาจะปล่อยคนขึ้นยังไง
ดีๆมากมายนะคะ เกี่ยวกับ สมุนไพรไทยเกี่ยวกับเรื่องราวของอาหารเหนือนะคะ อยากให้ป้าตาได้แบ่งปันฝากอะไรไว้กับผู้ชมอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ว่าต่อไปนี้ เราจะต้องรับประทานอาหารด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าสุขภาพของเรา ที่จะ ลำบากหลายอาหาร นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีเมื่อเรารู้จักเรื่องราวความ
ดูนะครับมีการเคลื่อนย้ายละฝั่งซ้ายจะขึ้นทางหัวเรือ
ต่อไปก็จะ ตระหนักทางเรื่อง อาหารมังสวิรัติและวัตถุดิบอาหารธรรมชาติเพราะที่บ้านเรา จะปลูก ทานกันเอง
ทางโน้นก็เป็นหน้ากามานะครับมีประกวดเชฟนะ
All
การทำอาหารด้วย
cook by herself and also she plant all the vegetables by herself like she shared with you today, right?
นี่ก็เป็นอีก กลุ่มหนึ่ง
So she would just like to say to you to always stay healthy
มีสติกเกอร์ติด
and beware of what you eat because your health depends on
<laughs> ฝรั่งอยากเข้ากล้องพี่น้อง
when you see that your health deteriorate, it is all because of the food that you take in. So you should always be careful, eat organic food, eat healthy, have to be prepared if you can also plant your own food just like her. So thank you very much และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป้าตาของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูนะครับว่าจะยุบไปได้ขนาดไหน
ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะอิ่มท้องกัน
เรือลำนี้มา
แล้วก็สนุกสนานกับการได้รับฟังเรื่องราวดีๆค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ ต้องบอกว่างานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีผู้สนับสนุนใจดีที่ได้มาสนับสนุนให้เกิดงานแบบนี้ขึ้นค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยนะคะ So as you know that Hidden Gem Food Festival couldn't have happened without our generous sponsors. So now we are going to get to know them more in detail.
แล้วก็มีอีกลำกำลังรอเข้าเทียบท่านะครับเดี๋ยวรอลำนี้เสร็จนะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบูธของ C It is from the
เป่า ครับกล่อมตลอดนะ
Montien Riverside Hotel and the menu is braised pork knuckle with rice.
มี ดนตรีทางหัวเรือ
So they are very famous for this.
นะเรือ ลำนั้นก็มารอเทียบท่ารอคนขึ้นเรือเหมือนกันอันนี้
You can see that the rice is really authentic and also you can enjoy this
ก็ขึ้นไปได้เยอะ แล้ว
really well stew
เรือลำนี้มาก็ลงไปบางตาพอ
along with some seasoning, which today they have the vinegar seasoning along with the fresh chili.
สมควรนะครับ
เอาละค่ะสำหรับบูธถัดไปเลยค่ะ ขอส่งต่อให้กับเนื้อหอมนะคะ
ผมเข้าใจว่าลำหนึ่งน่าจะใช้เวลา2 ชั่วโมงนะครับ ไปแล้วก็กลับน่าจะไปถึงแค่ที่นนทบุรีแล้วก็กลับประมาณนั้น
ก็มาเราเปิดตัวที่นี่วันแรกนะครับ
ไอคอนนะ
ใครสนใจลองมา สั่งซื้อได้เลยนะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันที่ไอคอนสยาม ถึงว่ามันดูคึกคักกว่าทางสยามพารากอนไปแล้วตอนนี้
You are a burger fan, you
มีอีกลำแล้วครับ
For today, they have
แต่เข้ามาเทียบท่า
new launch, which is the beef burger and also pork burger. And now moving on to
อันนี้ก็บางพอสมควรนะลำนี้
รับฟังจากหมูแข็งแรงกันบ้างค่ะ
แกงแดงนะคะมีครบเลยค่ะ แล้วก็สังขยานะคะ ของเรามีเป็นสังขยาใบเตยกับสังขยาชาไทยที่สินค้าเนี่ยเก็บได้1 ปี
เมริเดียนแกรนด์2ครับ อันนั้นก็เป็นของอีก
ได้เลยนะคะ
กบหนึ่งนะ
For CP booth, you can see that they have a variety of products that you can shop.
ไม่แปลกใจที่ไอคอนสยามคนเยอะนะครับ นี่เรือทุกลำมารับนักท่องเที่ยวที่ดินเนอร์ ล่องเรือชมเจ้าพระยาที่ท่านี้ทั้งหมดเลย มีโป๊ะท่าเทียบเรืออยู่สามจุดเนี่ยยังรอเข้ามาอีก3ลำเห็นชัดๆเลยครับเป็นเรือดินเนอร์ ที่เต็มท่าเรือเนี่ยก็คงไม่หมดนะครับมีทยอยมาทยอยมาทยอยมา สรุปแล้วก็ มาขึ้นเรือฝั่งนี้ทาง River City โน้นก็ของอีกน่าจะอีกเจ้าหนึ่งตั้งหาก นะ ที่ลอยอยู่ฟากตรงข้ามก็ไปรับคนฝั่งนู้น อันนี้กว่าจะใช้ เวลาขึ้นเสร็จแต่ละลำก็กินเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ และถัดไปนะ
ทราบนะ รอลงเรือ ทานอาหารนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกลำนี้เขาก็จะมารอนี่ลำนั้นออกไปแล้ว ลำนี้ก็จะเข้าไม่รู้ลำไหนจะเข้าก่อนดูนะสองลำนี้ อีกลำหนึ่งอยู่ด้านนอก อ๋อลำนั้นน่าจะไปท่าโน้นนะมั้งครับ ลำนี้เข้าท่านี้ลำนี้มีดาดฟ้า
So if you come to this Tourism Authority of Thailand, you can enjoy some activity and it's free. So if you would like to take photos,
เยอะไปหมด ผมก็คงจะรอ 2 ทุ่ม นี่อันนี้น่าเป็นจุดขายตั๋ว จุดเรามาซื้อตั๋วตรงนี้เลยก็ได้ นี่คือไอคอนสยามนะ มาโชคไม่ดีเขาจัดงานนี้ทัศนียภาพหายไป ก็ติดงานนี้แหละครับ รอบ 16 25 18 25 ก็ไม่ได้แสดง ให้ดูสยามไอคอนนะมุมบน เพื่อ ใครไม่มีโอกาสมาครับ เห็นของจริง ก็ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ